คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยเราถึงเจอคนรักที่ไม่ดีทำไมเราถึงเจอคนที่ทำแย่ๆใส่เราทำไมชีวิตที่ผ่านมาถึงเจอแต่คนที่มันไม่ได้เรื่องสักคนเลยคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไรผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าหนึ่งเหตุผลหลักๆที่ทำให้คุณได้คนห่วยๆมาเป็นแฟนเนี่ยนั่นก็คือเพราะคุณไม่มีความสุขครับเพราะคุณใช้ชีวิตแบบสดๆของคุณเนี่ยยังไม่มีคุณภาพใช้ชีวิตแบบน่าเบื่อล่องลอยไร้เป้าหมายคุณยังไม่รู้เลยอะว่าตัวเองอะจะหาความสุขใส่ตัวเองได้ยังไงผมไม่บอกนะครับว่าคุณต้องมีความสุขแบบเวอร์วังอลังการไม่ต้องขนาดนั้นแต่คุณแค่รู้สึกว่าคุณมีความสุขเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วคุณรู้ไหมว่าเพราะอะไรการมีความสุขถึงทำให้คุณมีโอกาสเจอคนที่ดีได้มากขึ้นนั่นก็เพราะว่าถ้าหากว่าคุณมีความสุขแล้วคุณไปเจออะไรที่ไม่มีความสุขคุณจะดูออกทันทีว่าสิ่งนั้นมันไม่ work กับชีวิตคุณเพราะมันเข้ามาแล้วมันมาลดความสุขในชีวิตคุณและเมื่อคุณรู้ว่ามันจะมาลดความสุขในชีวิตคุณคุณก็จะตัดมันออกไปผมไม่บอกนะครับว่าถ้าหากคุณมีความสุขแล้วคุณจะเจอแต่คนที่ดีๆมันไม่ใช่แบบนั้นแต่มันคือการที่ถ้าหากว่าคุณมีความสุขคุณอาจจะเจอคนไม่ดีก็ได้แต่คุณจะไม่เก็บเขาไว้ในชีวิตคุณจะตัดเขาออกไปและคุณจะไปหาความสุขในชีวิตของคุณต่อเพราะคุณที่มีความสุขจะไม่ทนกับอะไรที่มันแย่ๆจะไม่ยอมมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครถ้าหากว่ามันทำให้ฉันมีความสุขลดลงเพราะฉะนั้นการที่คุณจะหาแฟนที่ดีได้นั้นคุณจำเป็นต้องมีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ก่อนครับถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นผมเปรียบซะว่าคนที่ไม่มีความสุขเนี่ยเหมือนข้าวคลุกน้ำปลาแล้วกันแต่คนที่มีความสุขเนี่ยเหมือนกุ้ง lobster สักจานคนที่ไม่มีความสุขเนี่ยกินข้าวคลุกน้ำปลาถูกไหมแล้วเวลามีน้ำปลายี่ห้อใหม่เข้ามาคุณก็อืมอันนี้เค็มไปอีกแบบเนาะเอออันนี้กลิ่นน้ำปลาแรงดีแฮะคุณก็จะมองแต่อะไรแบบนั้นแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออข้าวคลุกน้ำปลาเนี่ยมันก็อร่อยดีละคู่ควรกับฉันละถึงมันจะไม่ได้อะไรมากมายฉันพอใจแค่นี้แหละเพราะคุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณโอเคกับแค่นั้นเปรียบเสมือนผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะเข้ามาแบบแย่ๆหน่อยก็อืมไม่รู้ว่าอนาคตจะเจอแย่กว่านี้ไหมหรือว่าแบบอยู่คนเดียวไปจะมีความสุขไหมอยู่กับแย่ๆแบบนี้แหละอืมน้ำปลาก็เค็มดีแต่พอคุณเป็นคนที่มีความสุขคุณกินกุ้ง lobster แล้วคุณมาเจอข้าวคลุกน้ำปลาคุณรู้สึกยังไงคุณรับไม่ได้คุณยอมอดข้าวดีกว่าถ้าหากว่าคุณต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาเปรียบเหมือนกันครับคนที่มีความสุขยอมอยู่คนเดียวดีกว่าถ้าหากว่าต้องรับอะไรที่มันไม่โอเคเข้ามาในชีวิตถ้าคุณนึกไม่ออกนะครับว่าสิ่งที่มันโอเคกับชีวิตคุณคือแบบไหนผมให้คุณดูแบบง่ายๆเรื่องเบสิกเลยนะคนรอบตัวคุณที่คุณรักเขาและเขาก็รักคุณเช่นพ่อแม่คุณญาติพี่น้องคุณเพื่อนสนิทคุณคนเหล่านี้เขาปฏิบัติกับคุณแบบไหนเขาเทใจให้คุณแคร์คุณห่วงใยคุณรักคุณมากแค่ไหนคุณเอาสิ่งนั้นเป็น standard และถ้าหากว่ามีใครคนไหนที่เข้ามาเป็นชีวิตคู่ของคุณทำไม่ได้ดีเท่ากับที่คนรอบตัวที่เขารักคุณทำให้คุณคุณอย่าเอาครับเพราะนั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้คุณก็อยู่ได้อย่างปกติดีแล้วก็มีสุขเพราะฉะนั้นครับหาความสุขให้ตัวเองครับทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วสักวันหนึ่งคนที่รักคุณได้เท่าๆกับที่คุณรักตัวเองจะเข้ามาหาคุณเองครับ ผม Chong Charis ครับ